ดีครับพบกับช่องบ่าวโดมสีเกตครับผม
โอ้ไปหาปลาไม่พี่น้องกิน
อัน ได้หลายอยู่บ่
ได้พ่อ พาเพิ่นไปสันนี่ดอก
บ่โอ้ปลาคอใหญ่ไม่หยังก็ได้
ยังปลาคอใหญ่มันบ่มี
บ่บ่แต่ว่าพ่อได้สันอยู่ ครับนี่ครับเพิ่นก็ไปหาปลามาครับมือนี้มือเน่า
ว่าปากกานี่ไม่เห็นดาก
ใส่ดากอยู่ใส่
หูดาก
อัน ป้าก็จะไม่หลายเมื่อกี้ปุ่น
ว่าแต่ป้ากระเดือ
ครับเฮ็ด
กับป้ากระเดือตัว
เฮ็ดให้หลวงพ่ออย่าเฮ็ดให้
แม่นที่บอกปอก
หน่อยเด้อเฮ็ดให้หลวงพ่ออย่าเฮ็ดหน่อยเด้อ
เป็นป้ากระเดือกับป้ากระเดือ เฮ็ดหน่อยล่ะ
เดือนั่นก็ไม่ออกกันที่ฮอเนาะ
บ่ บ่เป็นป้ากระเดือบ่
ป้ากระเดือนี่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 ป้ากระเดือนี่นี่ป้ากระเดือ
มันได้
มันมันเน่ามาเอาพาเอาพาขึ้นบ่มื้อนี้เขาเอิ้นเน่าภาษาไทยเอิ้นโตปะไทยโตปะไทย
หมู่ห้าน่ะต้องปะท้ายเน่า
อุ้ย
ป้ากระเดือดบ่นี่
ปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวบ่นั่น
แกยังว่าป้า
พูนป้ากระเดือดแล้วว่าเบิ่งมัน
โอ้ย ยังสิหลายแท้
แนวใดนี่
ผู้เดียวนะพ่อคนละ
ปลาสลิดปลากระเดือด
มันยังเน่า
สิเฮ็ดหยังนี่เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
ที่ต้มลาบเท่า
บ่อ๋อตัวนี้สิต้มลาบเท่ากันบ่
แม่นต้มป้าลาบเท่าก่อน
บ่ แผนกบักม่วงก็มีนะครับเด้อ ผานบักม่วงทั้งบักม่วงมันบักม่วงเพิ่น บักม่วงแซ่บ มีเบิด เพิ่นมาตบบัดท้ายมาเน่า โอ้ยเอ้ย เจ้าคือย่านแดดเถอะเอ้ย
เอื้อยย่านฮ้อนน้อง
อุ้ย
อย่ามาหัวซ่าเอื้อยเถอะ
<laughs> พอเด็กหน่อยยังเพิ่นกระมวนเพิ่นเพิ่นมาเล่น เพิ่น อุ้ยมวนแฮงเนาะเพิ่น แต่แต่ละหาคุดเขียดเบิ่งล่ะเขียดน้ำแถวนี่มีบ่
ผู้สารก็พอดี
นี่ครับโอ้เพิ่นก็ร่วมแรงแข่งขันดีครับ ชาวบ้าน นี่ จัดดีแห้งนี่นี่คือนั่งบัดนี่นะบ่ได้
โอ้ยเขาเหงื่อแตกแล้ว
พูด โอ้ย เฮ็ดหยังล่ะบ่พงที่เพิ่นผู้ลุงสาวแล้ว
ก็จะออกอากาศเสื้อ
ชาวชาวบ้านมาเนา
มาเน่ามื้อนี้มาแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นตบตบไทยไหลใบบ่คือเอิ้นหยังภาษาไทย
เออชาวบ้านมาเนา
ภาษาไทยเขาว่า
เขาว่าหยังพอ
ตบปะไทย
ตบปะไทยแต่ภาษาอีสานคือเอิ้นมะเน่า โอ้เอาพาขึ้นเอิ้นบ่ บ่เน่าก่อน
เหตุการณ์ที่จำของของภาคอีสาน
ครับ รวมแรงแข่งขันกันดีแฮง ชาวบ้านสามหมู่บ้าน ซอยกันเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ
ลกมาเลยเว้ย
เพิ่นก็บ่ได้อยู่เพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อเด้ครับนี่เพิ่นบุญที่ละเพิ่นเฮ็ด
นี่แหละ บ้านหัวเราเพิ่นมาเนา
เพิ่นปู้เพิ่น
บ้านหัวเราเพิ่นมาเนา
รวมแรงแข่งขันดีมันที่ขนาดเพิ่นอายุหลายแล้วเด้นี่
เออมันก็บอก
ผู้เฒ่าอันอายุหลายกว่าหมู่ในบ้านเพิ่นก็เบิ่งที่ล่ะเพิ่นแข็งแรงอยู่บู๊เพิ่นยังแข็งแรงคือเก่าอยู่ครับ
นี่คือพ่อบ้านพ่อเมือง
พ่อบ้านพ่อเมือง
บ้านรักบ้านนี่นะ
สามหมู่บ้านนี่นี่แต่ว่าเพิ่นกับตู้ยังแข็งแรงเนาะ มึงที่พูดพ่อใหญ่อัน
จำจำนี่
เล่ากันยังแข็งแรงคือเก่าครับนี่ครับ พ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ด
หมู่บ้านไปบ้านเหเว้ย
ดีคือกัน
บ้านบ่ได้เว้ยเหนักแฮง
บ่ บ้านบ้านแหรอเมืองล่ะบ่พอ
โอ้ยว่านอ๋อเฮาไปตึกหมู่บ้าน
บ่
กินอันปล่อยป้าอยู่ของคนหน่อย
อ่านี่อีกผู้หนึงกับ พ่อบ้านพ่อเมืองกันล่ะครับ มาคทายกวัดอยู่ด้นแล้วเพิ่นนี่ก็อยู่ สามหมู่บ้านพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นเพิ่นก็แข็งแรงคือเก่าเพิ่นก็ดีโซ่ว่า ความแข็งแรงเพิ่นอยู่มั่งนี่
ทั้งสามหมู่กับเพิ่นละ
มาโซ่ความแข็งแกร่ง
เบิ่งแน่นี่ว่าแต่เราบ่มีแห้งไหนเบิ่งนี่พูดเบิ่งเอาไว้แน่
เออแล้วกับไผล่ะว่าเราบ่มีแห้งแล้วก็มีป้านั่นตัว
พูดพูด พูด
ถ้ายกแล้วก็ออกกำลังกายตัวเนาะ
เราล่ะยังแข็งแรงยังคือเก่ายัง
เออแล้วก็แข็งแรงตัวเนาะบ่แข็งแรงเฮ็ดจังได๋เราสิได้กินบ่เขา
ยัง
บ่เบียดเบียด
นั่นตัวทางทางทางออก
ทั้ง
เบอร์เทียเบียดอยู่ท่านมีคนโจมให้
นี่ครับ หวย
ข้าวหาใส่นั่นไว้แล้ว จับขึ้นไปทางมันมีไหมที่ละลูก
อย่ากระโดดเด้อหาไม่ไม่สักเด้อ
นี่ครับ อบตก็มากันเบิดครับอบตมาทุกคนครับมามื้อนี้มาเน่ามานี่
สงกรานต์
นี่
ของ
เอา
บ้านเฮา
เน่าก่อนแล้วจังเอาปลาขึ้นมีรถแห่พร้อมนี่เนาะนี่ครับมาครบครับผู้นำหมู่บ้านเพิ่น
บอกว่ารุ่นแม่บอกว่ารุ่นไม่เต้นเนี่ย
ผู้นำหมู่บ้านมากันหลาย
ไอ้บอกว่ารุ่นไม่เต้นเนี่ย
บอกที่หล่ะเอา
<laughs> บอกว่ารุ่นมาหลายๆเลย
เออ
เสื้อเสื้อเข้ามาหลายๆบอกบอกแล้ว
กะเว้าติลานั่นบัดเวลาเว้าบัดบ่หาร
ก็บอกแล้วแล้วดอก
เดี๋ยวผมขอไปในบ้านก่อนเด้อ
ใส่ละ
แล้วเกี่ยว
รายได้ได้หลายปานใดละเย็น
ขาดขาด
หมอบ่ดูบุหรี่หมอสิมีบ่ โอ้ ถามผู้บ่ดูบุหรี่นี่ดิกับไฟเพิ่นเนี่ย
มันมีร้อยเพิ่นสูบยาเนี่ยสูบยาอยู่
แม่บ้านแม่เรือนเพิ่นก็เฮ็ดหยังกับเขาวดีแฮงครับพุ่นเพิ่นได้ป้ามาเพิ่นก็มามาคัดมาหยัง อยู่เฮือนก็เห็นอยู่ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ บ่ ตัวใหญ่แฮงมือยกขึ้นมึงโอ้ยบางทีป้าหามาได้
แต่ก่อยยังไม่ปลาซิวอ่ะ
พูด ที่จะแม่ไข่แต่ว่าเพิ่นคัดคัดตัวน้อยๆแบบจังซี่เด้ให้หลวงพ่อนี่มึง บัดตัวนี้เพิ่นก็คัดไว้ของเพิ่นอ่าก็บ่ว่าเพิ่นดอกครับเพิ่นมาเฮ็ด
เพิ่นหาเนาะ
เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นก็มีสิทธิ์ของเพิ่นนั่นละ
เพิ่นหาเนาะ
ตัวนี้ก็เว้ามวนๆนะครับเด้อ
หัวมันหาบ่
หัวเพิ่นหาเด้อ
เว้ามวนๆเออแม่น หัวเพิ่นหาเพิ่นก็คัดเอาตัวงามละเพิ่นว่า
เอาเต้นเอาเต้นหน่อย
เว้าหยังเว้าหยังก็เ
เออเพิ่นก็เบิ่งที่ล่ะนี่นี่เพิ่นนี่อิสาแน่เด้อครับเด้อเพิ่นก็อยากได้น้ำ
หัวมันมามา
หัวบ่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี้ด้วยครับเด้อขอบคุณครับติดเป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับที่เขามารับชม